สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เรามาวาดรูปธงชาติตุรกีกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็วาดเส้นขึ้นมา2เส้นค่ะ เพื่อเป็นเสาของธงชาติ ต่อจากนั้นมาวาดหัวเสากลมๆค่ะ ต่อด้วยผืนของธงชาติจะเป็นธงชาติปลิว วาดบนล่างให้โค้งงอเสมอกันนะคะ เอาไม้บรรทัดมาขีดเป็นปลายของธงชาติกันค่ะ ในผืนของธงชาตินะคะ จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว และดาวดวงเล็กๆอยู่ข้างๆค่ะ ส่วนนี้เราไม่วาดตรงกลางของธงชาตินะคะ จะเยื้องไปด้านริมหน่อยนึงค่ะ โดยดาวจะอยู่เกือบกึ่งกลางของธงชาตินะคะ วาดเสร็จแล้วก็มาระบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วธงชาติตุรกี เป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้พี่บีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ